งกแกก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 อ่าเสียงแบบเครื่องเสียงก็ดังเนาะพี่น้องเนาะก็ห่างจากบ้านผมไปไม่เท่าไรเนี่ยเราเครื่องเสียงเขาดังดังอืมขอบคุณเสี่ยวอนมากๆเด้อขอบคุณเสี่ยวอนขอบคุณมากๆขอบคุณเสี่ยวอน เสี่ยวอนเอาบ้านน่ะอ่าหนุ่มไปก็เอาหนุ่มหนุ่มสูงเนินไปก็ไม่มีใครเห็นว่าบ้านนี่พอเอาบ้านหนุ่มสูงเนินไปหลายบ้านไม่มีใครเห็นผมเลย ไม่มีใครเห็นบ้านหนุ่มเลยผมไปทุกบ้านแทบทุกบ้านเลยเนี่ยไม่มีใครเห็นเลย จะว่าไม่เห็นก็มีมีบ้านใครที่ว่าบ้านคุณพรพิมลเนี่ยเห็นอยู่เดี๋ยวเขาบ้านใครเนาะไปบ้านน้องอ้ำก็มาน้องอ้ำก็ไม่เห็นน้องอ้ำก็อ่านคานอ่านอ่านอ่านคามอ่านคามไปบ้านแม่น้องแม่น้องก็อ่านคาม อืมไปบ้านใครไปบ้านหมาแมวหมาแมวก็อ่านข่าวหมดเลยบ้านหนุ่มหนุ่มสูงเนินน่ะน่าสงสารมากเลยไม่รู้เป็นอะไร ขอบคุณมากๆเลยไปหลายบ้านอยู่แต่เขาอ่านข่าวหมดเลยไปบ้านยิ่งไปบ้านพี่ระวีพี่เหนือรานานี่อ่านข่าวเลย อ่านข่าวชิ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 วเลยไปบ้านพี่ระวีเอาไปบ้านพี่เหนือนะไม่ใช่พี่ระวีไปบ้านพี่เหนือรานาอ่านข่าวชิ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 วเลยอืม อืมไปบ้านคุณนกเอี้ยงก็ต้องเอาบ้านอีกบ้านหนึ่งไปอ่าถ้าบ้านอีกบ้านหนึ่งไปอ่าเอาบ้านหนึ่งไปก็เอ่อเอาบ้านหนุ่มสูงเนินไปก็อ่านชิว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 อ่าอืมที่ผมต้องเอาอีกบ้านหนึ่งตามไปดิต้องเอาบ้านหนึ่งตามไปทำไมไม่ทำไมไม่ทักอ่าหนุ่มสูงเนินผมเบิ้ง ทักหนุ่มสูงเนินผมเบิ้งเด้อหนุ่มสูงเนินไปตั้งตั้งนานแล้วไม่มีใครทักเลยอย่างบ้านเสียวอนไปบ้านรองแกน่ะบ้านเสียวอนอ่ะก็ไปตั้งแต่นานนานแกก็ ก็โพสต์ว่าใส่กุญแจให้เบิ่งเด้อเสียวอนน้องยังเป็นน้องใหม่อยู่ให้น้องไปหาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะน้องก็เพิ่งยังไม่ถึงอ่าได้เป็นนายร้อยเลย น้องก็อยากได้เป็นนายพันเนาะนายร้อยก็ยังไม่เป็นก็อยากกระโดดเป็นเป็นนายพันเลยน้องก็ไปหาคนนู้นน้องก็ไปหาคนนี้ไปก็ไม่มีใครสนใจเลยหนุ่มสูงเนินอ่าอยู่สูงเนินเกิน <laughs> ขอบคุณน้องแมวยิ้มเด้อไปบ้านน้องแมวยิ้มน้องแมวยิ้มก็กระโดดข้ามไปทักทายกับคนอื่นอ่าไปบ้านน้องแมวยิ้มน้องแมวยิ้มก็ข้ามไปอ่าไม่ทักทายหนุ่มสูงเนินเลยเมื่อคืนนี่อ่าเมื่อคืนเนี่ยผมไปหลายบ้านนะเมื่อเช้านี่ก็ไปหลายบ้านอยู่มีคนข้ามข้ามเลยข้ามข้ามกดข้ามกดข้ามทักทายข้ามไม่ใช่กดข้ามหรอกทักทายข้ามเลยทักทายข้ามทักทายข้ามสังเกตดูแล้วสองวันแล้วอืมแต่ไปบ้านพ่อสมชายนี่อ่าอ่าถือว่าพ่อสมชายนี่แกมีน้ำใจมากๆแกเข้าไปหลังบ้านให้เลยแกเข้าไปหลังบ้านปั๊บพี่พรเดี๋ยวผมจะจัดการให้อืม ของพี่พรอ่าชื่อหนุ่มสูงเนินใช่ไหมใช่ชื่อหนุ่มสูงเนิน อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้กำลังใจผมจะกดปั๊บพอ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 สมชายกดปั๊บหูเด้งขึ้นมาเลยเด้งขึ้นมาปุ๊บอ่า ขอบคุณพ่อสมชายมากๆเด้อขอบคุณพ่อสมชายที่ให้โอกาสบ้านหนุ่มสูงเนินอ่าขอบคุณน้องปอมแปมขอบคุณน้องหมองปอมแปมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพ่อสมชาย ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพ่อสมชายมากๆแล้วก็ขอบคุณแม่น้องเรขอบคุณน้องน้องปอมอ่าน้องปอมแปมขอบคุณน้องแมวยิ้ม ขอบคุณน้องแมวยิ้มขอบคุณน้องปอมแปมก็ฝากให้กำลังใจบ้านน้องแปมแปมเด้อพี่น้องให้กำลังใจน้องแมวยิ้มเด้อให้กำลังใจทุกบ้านนั่นแหละบ้านเสียวอนบ้านรักบ้านรองก็ไปให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจอ่าพ่อสมชายก็อ่าครับผมครับผมพ่อสมชายแกก็น่ารักเนี่ยแหละพอบอกว่าไม่เห็นบ้านหนุ่มสูงเนินปั๊บแกกดเข้าไปเลยแกไปหลังบ้านเลยแกรู้เพราะผมเคยอ่าบอกแกไว้ว่าถ้าใครเข้าไปบ้านใครที่ว่าใครไม่เห็นผมปั๊บก็เข้าไปชุมชนนั่นแหละ เข้าไปชุมชนแล้วก็เหมือนก็ไปกดเพิ่มนั่นแหละ ก็ไปกดเพิ่มได้ไม่เป็นไรเขาไปกดเพิ่ม ไม่ใช่ไปลบนะ <laughs> กดเพิ่มนะไม่ใช่ไปกดลบกดเพิ่มเขาจะมีช่องให้เพิ่มอยู่ก็กดเพิ่มไปเลยอืมเชิญเพิ่มผู้ติดตามแล้วเพิ่มอ่าผู้แรดูแลมาตรฐานเขาจะมีให้อยู่เราก็คือบ้านน้องก็อยากหลังน้อยๆน้องก็อยากได้เป็นนายร้อยนายพันเนาะขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณพัฒไทยขอบคุณคุณพัฒไทยมากๆแล้วขอบคุณคุณน้องนกเอี้ยงมากๆเด้อขอบคุณคุณนกเอี้ยง ขอบคุณนกคุณนกเอี้ยงแล้วก็ขอบคุณคุณพัฒไทยขอบคุณมากๆวันคุณพัฒไทยแกก็ไม่ค่อยสบายแกก็ไปทำธุระแกก็ไปหาหมอด้วยไปหา กิ๊กแกด้วยเนาะ ขอบคุณคุณนิสามากๆเด้อ อ่าขอบคุณคุณนิสาก็ฝากบ้านคุณนิสาให้กำลังใจกันได้เนาะอ่าบ้านคุณยายขนมตาลเนี่ยก็ไปให้กำลังใจกับบ้านคุณยายวาดเนาะ ก็ไปให้กำลังใจบ้านคุณยายวาดไปเด้อไปทักทายกันเนาะขอบคุณพี่ๆน้องๆ